สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ขอเชิญท่านเข้าสู่รายการ ภารกิจพิชิตโกง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันทุกสัปดาห์แบบนี้อีกเช่นเคยกับรายการภารกิจพิชิตโกง เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา ทางสถานีวิทยุเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด พบกับผมครับ ศศิวัฒน์ รัตนพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ สำนักสื่อสารองค์กร สำนักงานปปช.เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ รายการภารกิจพิชิตโกง เป็นรายการที่จะนำคุณผู้ฟังมาติดตามรับฟังข่าวสารในรอบสัปดาห์ของสำนักงานปปช.ซึ่งผมขอเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้ครับ ปปช.ร่วมกับตำรวจเดินหน้าสร้างวิทยากรตัวคูณ เพื่อให้คำปรึกษา นิเทศ ตรวจราชการ กำกับ และติดตาม ไอ ที เอ ของสถานีตำรวจ สำนักประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส จัดกิจกรรมคลินิก Police ไอ ที เอ สองพันยี่สิบสาม เพื่อสร้างวิทยากรตัวคูณ โดยมีพลตำรวจตรีศักดิ์ระพีเพรียวพานิช รองจเรตำรวจ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม กิจกรรมนี้นะครับมีวัตถุประสงค์ในการจัดอบรมให้แก่จเรตำรวจ และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่นิเทศ กำกับ ติดตามการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ของสถานีตำรวจ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้สามารถให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐของสถานีตำรวจ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหกให้แก่สถานีตำรวจทั่วประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมประกอบไปด้วยผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้แทนสำนักงานจเรตำรวจ ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบังคับการตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า ผู้แทนตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงภาค เก้า นะครับ ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดทั่วประเทศ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปปช.สำหรับกิจกรรมคลินิก Police ไอ ที เอ สองพันยี่สิบสาม เพื่อสร้างวิทยากรตัวคูณ โดยมีสำนักประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส และเจ้าหน้าที่ปปช.เป็นวิทยากรในการบรรยาย และฝึกปฏิบัติในหัวข้อต่างๆ ดังนี้ครับ การบรรยายในหัวข้อกรอบการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ของสถานีตำรวจ การฝึกปฏิบัติในเรื่องของการให้คำปรึกษา นิเทศ การใช้งานระบบ Police ไอ ที เอ การใช้งานฟังก์ชันกำกับติดตาม การให้คำปรึกษา นิเทศ การพัฒนาการปฏิบัติงานตามแบบการวัดความรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายใน หรือ ไอ ไอ ที นะครับ แบบการตรวจความคืบหน้าการพัฒนาตามแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายใน การให้คำปรึกษานิเทศ การพัฒนาการปฏิบัติงาน การให้บริการของสถานีตำรวจ ตามแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายนอก หรือ อี ไอ ที แบบการตรวจความคืบหน้าการพัฒนาการปฏิบัติงาน การให้บริการของสถานีตำรวจ ตามแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายนอก การให้คำปรึกษานิเทศ การจัดเตรียมรวบรวมข้อมูลตามแบบตรวจการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ หรือ โอ ไอ ที รวมไปถึงตัวชี้วัดที่ เก้า นะครับ การเปิดเผยข้อมูลในส่วนของ ข้อ โอ หนึ่ง ถึงข้อ โอ ยี่สิบสอง และตัวชี้วัดที่ สิบ การป้องกันการทุจริตในหัวข้อ โอ ยี่สิบสาม ถึง โอ สามสิบ พร้อมนี้ครับยังได้มีการวิเคราะห์และเชื่อมโยงประเด็นการตรวจราชการของจเรตำรวจ กับการนำไปสู่การรับรู้และการบูรณาการข้อมูล ไอ ที เอ และการให้ข้อเสนอแนะหน่วยรับตรวจหรือว่าสถานีตำรวจอีกด้วยนะครับ เพื่อนำไปสู่การยกระดับค่าคะแนน ไอ ที เอ ของสถานีตำรวจจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศต่อไปครับ มาต่อกันที่ข่าวการประชุมกันบ้างนะครับ ปปช.ร่วมประชุมคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติด และความท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นายนิติพันธ์ประจวบเหมาะ รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการกำกับดูแลโครงการและการบรรยายประจำปีเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติด ความท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรายงานสรุปผลการวิเคราะห์ภัยคุกคามจากอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความท้าทายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติด อาชญากรรมข้ามชาติ การทุจริต การป้องกันการก่อการร้าย และความยุติธรรมทางอาญา รวมถึงการปรับปรุงภาพรวมของโครงการที่ ยู เอ็น โอ ดี ซี สนับสนุนการดำเนินงานของประเทศสมาชิก และแผนการทำงานในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้นายเจเรมี ดักลาส ผู้แทนจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แปซิฟิก ได้ประสานเพื่อขอเข้าเยี่ยมคารวะ ประธานกรรมการปปช.และหารือเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างกันในการแก้ไขปัญหาการทุจริต ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ และการประชุมนี้นะครับ จัดขึ้นโดยสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี นั่นเองครับ ไปต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะครับ ปปช.เดินหน้ายกระดับขยาย ITAGC สำนักงานปปช.นำโดยนายอุทิศบัวศรีรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ปปช.เข้าหารือข้อราชการรวมกับนายพิศักดิ์จิตวิริยวศิน รองปลัดกระทรวงคมนาคม นายไพฑูรย์พงษ์ชวลิต รองอธิบดีกรมทางหลวง นายสมชายลีลาประภาพร รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบท นายชาตรีตันสิริ รองผู้ว่าการฝ่ายก่อสร้างและบำรุงรักษาการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องณกระทรวงคมนาคม การประชุมนี้นะครับมีประเด็นที่สำคัญได้แก่การพัฒนาเครื่องมือและการขยายการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสไปสู่หน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐ และการทดลองการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐหรือ ITAGC ในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ประเด็นต่อมาครับ แนวทางการพัฒนาและขยายการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่สัญญาคู่ค้ากับหน่วยงานภาครัฐปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกลุ่มคู่ค้าคู่สัญญาภายใต้นโยบายที่สำคัญสองด้านได้แก่แผนงานบูรณาการด้านบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและแผนงานบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคม ประเด็นต่อมาครับกลุ่มเป้าหมายในการประเมินรวมไปถึงคู่มือการประเมิน ITAGC และร่างปฏิทินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประเด็นสุดท้ายครับแนวทางการบูรณาการความร่วมมือในการสนับสนุนส่งเสริมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐ ทั้งนี้ที่ประชุมได้เห็นชอบในหลักการร่วมกันพร้อมรับทราบแนวทางการพัฒนาเครื่องมือและการขยายการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสไปสู่หน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐและรับทราบผลการทดลองการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ในการนี้นะครับกระทรวงคมนาคมพร้อมที่จะร่วมดำเนินการในการพัฒนาและขยายการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐ ปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปในกลุ่มคู่ค้าคู่สัญญาภายใต้นโยบายที่สำคัญตามแผนงานบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคมโดยเฉพาะในส่วนความรับผิดชอบของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแผนงานบูรณาการการพัฒนาด้านคมนาคมซึ่งเป็นแผนงานที่มีวงเงินงบประมาณสูงและมีผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ตลอดจนพร้อมส่งสัญญาณประสานความร่วมมือกับบริษัทคู่ค้าคู่สัญญาจำนวน เก้าสิบหก ราย รวมจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการ ภายใต้วงเงินงบประมาณ กว่า หนึ่งแสนล้านบาท เพื่อเชิญชวนให้เข้าร่วมดำเนินการประเมิน ITAGC ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายหลังจากนี้ครับ สำนักงานปปช.จะมีหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยังกระทรวงคมนาคม ในการช่วยประสานกับกรมทางหลวง และกรมทางหลวงชนบท การทางพิเศษแห่งประเทศไทย เพื่อตรวจสอบรายละเอียดและประสานขอข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐ ตามโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาคเอกชน ที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITAGC ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และหน่วยงานภาคเอกชนในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญาภายใต้โครงการ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายของสำนักงานปปช.ในการดำเนินโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับและในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเป็นสัปดาห์ของการประกาศผลดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ ซี พี ไอ ที่จะสะท้อนผลการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าภาพลักษณ์การทุจริตของประเทศต่างๆทั่วโลก วันนี้ผมนำข้อมูลเกี่ยวกับ ซี พี ไอ มาให้คุณผู้ฟังได้ทำความเข้าใจและมารู้จักไปพร้อมๆกันนะครับ ดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ ซี พี ไอ ครับคือดัชนีสะท้อนภาพลักษณ์การทุจริตของประเทศต่างๆทั่วโลกซึ่งจัดทำโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติหรือ ที ไอ ก่อตั้งในประเทศเยอรมนีนะครับเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีสถานะเป็นองค์กรภาคประชาสังคมระหว่างประเทศที่มีวัตถุประสงค์ในการต่อสู้กับการทุจริตทุกรูปแบบด้วยการแสวงหาความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆและสร้างความตระหนักรู้ถึงผลเสียของการทุจริต โดยดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ ซี พี ไอ นี้นะครับมีความสำคัญต่อนักลงทุนหรือนักธุรกิจในการประเมินความเสี่ยงหรือใช้ประกอบการตัดสินใจในการเข้ามาลงทุนในแต่ละประเทศ โดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติหรือ ที ไอ ได้รวบรวมข้อมูลด้านการทุจริตจากฐานข้อมูลที่เป็นการจัดอันดับ หรือดัชนีชี้วัดซึ่งจะทำโดยหน่วยงานที่น่าเชื่อถือต่างๆทั่วโลกจำนวน สิบสาม แหล่งข้อมูล โดยประเทศไทยจะคำนวณข้อมูลจาก เก้า แหล่งข้อมูลด้วยกันนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำทั้ง เก้า แหล่งข้อมูลให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ แหล่งข้อมูลแรกเป็นแหล่งข้อมูลชื่อ บี ที ไอ จัดตั้งขึ้นนะครับมีฐานะเป็นองค์กรเอกชนตั้งอยู่ในประเทศเยอรมนีโดยมีวัตถุประสงค์ขององค์กรคือสมองโดยจะนำการตรวจสอบและวิเคราะห์พิจารณาในด้านต่างๆดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ข้อที่ สอง การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และข้อที่ สาม การเปลี่ยนแปลงด้านการบริหารจัดการ โดยวิเคราะห์จากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนั้น และนำมาเขียนเป็นบทความตามหัวข้อคำถามต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งจำนวนผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความเห็นและตอบคำถามในแต่ละประเทศ มีจำนวนไม่เท่ากัน โดยมีทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยตัวตน จากนั้นจะนำข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์คะแนน โดยทำออกมาในรูปแบบดัชนี จะมีระดับคะแนนอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสิบ คะแนน และส่งคะแนนดังกล่าวไปยังผู้เชี่ยวชาญระดับภูมิภาค เพื่อดำเนินการทบทวนรายงานและให้คะแนนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นจะนำคะแนนไปเปรียบเทียบกันภายในภูมิภาค และระหว่างภูมิภาค แล้วนำคะแนนทั้งหมดมาจัดลำดับและส่งให้คณะกรรมการ ดำเนินการทบทวนรายงานพร้อมทั้งจัดลำดับครั้งสุดท้ายและอนุมัติผล เพื่อดำเนินการเผยแพร่ข้อมูล โดยจะมีการรายงานผลการจัดลำดับค่าคะแนนทุกๆสองปีนะครับ แหล่งข้อมูลต่อมาครับคือ อี ไอ ยู นะครับ เป็นแผนกหนึ่งใน Economist Group ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของหนังสือพิมพ์ Economist Newspaper ที่ให้ความช่วยเหลือข้อมูลด้านธุรกิจ การเงิน และรัฐบาล ในการรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการสร้างโอกาส และความสามารถในการแข่งขัน และจัดการความเสี่ยงให้แก่ลูกค้า ผ่านสำนักงาน ยี่สิบสี่ สาขาทั่วโลก อี ไอ ยู จะดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลใน สาม ด้าน ได้แก่ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการเมืองการปกครอง และการบริหารงานของรัฐ ด้านที่ สอง ด้านการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐ และด้านที่ สาม ด้านหน่วยงานและระบบการตรวจสอบการบริหารงาน และการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐ ซึ่งจะดำเนินการรวบรวมข้อมูลในช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคมของทุกปี โดยข้อมูลที่ได้จะถูกนำมาวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญของ อี ไอ ยู จำนวน สองถึงสาม คน ตัวชี้วัดต่อมาครับ ค่าดัชนี จี ไอ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนหนึ่งของบริการจาก ไอ เอช เอส เป็นการจัดอันดับความเสี่ยงของประเทศที่ให้ความสำคัญกับปัจจัยแวดล้อมที่ส่งผลต่อความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจเป็นหลัก เป็นการประเมินเพื่อให้ลูกค้าหรือนักลงทุนเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างของการลงทุนมากกว่า สองร้อย ประเทศ เพื่อให้การลงทุนมีความปลอดภัย ลดความเสี่ยง สามารถวางแผนล่วงหน้า และสนับสนุนให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บริษัท เอช ไอ เอส มีการจัดอันดับความเสี่ยง โดยมีการปรับปรุงข้อมูลเพื่อให้เท่าทันสถานการณ์ในปัจจุบันตลอดเวลา รวมทั้งมีการคาดการณ์ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย การวิเคราะห์จะประกอบไปด้วยการประเมินความเสี่ยง หก ปัจจัยสำคัญ ได้แก่ ความเสี่ยงด้านการเมือง เศรษฐกิจ กฎหมาย ภาษี การบริหาร และความมั่นคง โดยค่าคะแนนความเสี่ยงของประเทศที่ใช้ในการประเมินค่า ซี พี ไอ จะมาจากดัชนี จี ไอ ในการประเมินผลนี้จะใช้ผู้เชี่ยวชาญในประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งจะเป็นนักการตลาดอิสระ ลูกค้า และผู้ทำสัญญาต่างๆกับภาครัฐ ระดับการให้คะแนนจะเป็นการแสดงถึงการรับรู้ของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเปรียบเทียบปัญหาในแต่ละประเทศ ตัวชี้วัดต่อมาครับเป็นแหล่งข้อมูล ไอ เอ็ม ดี เป็นการจัดความสามารถในการแข่งขันของแต่ละประเทศ คือขีดความสามารถและผลประกอบการของประเทศในการสร้างและรักษาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แก่การประกอบกิจการ ซึ่งมีหน่วยงานที่ได้รับความสนใจและเป็นที่ยอมรับอย่างต่อเนื่อง โดยสถาบันการจัดการนานาชาติ หรือ ไอ เอ็ม ดี ซึ่งก่อตั้งขึ้นในเดือนมกราคมปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไอ เอ็ม ดี ได้สร้างความร่วมมือกับเครือข่าย ห้าสิบห้า สถาบันจากทั่วโลก ในการรายงานเกี่ยวกับอันดับความสามารถในการแข่งขันของแต่ละประเทศทั่วโลก มีวัตถุประสงค์ในการนำเสนอรายละเอียดของประเทศต่างๆ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการเปรียบเทียบระดับความสามารถในการแข่งขันและยกระดับความสามารถในการแข่งขันของแต่ละประเทศ เพื่อสร้างความมั่งคั่งและการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โดยการประเมินการจัดอันดับความสามารถทางการแข่งขันนั้น สามารถแบ่งออกเป็นสี่หมวด ได้แก่หมวดที่หนึ่ง สมรรถนะทางเศรษฐกิจ หมวดที่สอง ประสิทธิภาพของภาครัฐ หมวดที่สาม ประสิทธิภาพของภาคธุรกิจ และหมวดที่สี่ โครงสร้างพื้นฐาน ในแหล่งข้อมูล ไอ เอ็ม ดี นะครับ มีประเด็นที่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาตินำมาคำนวณเป็นคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต คือมีการติดสินบนและคอร์รัปชันหรือไม่นั่นเองครับ แหล่งข้อมูลต่อไปนะครับ แหล่งข้อมูลเพิร์กก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ฮ่องกง โดยเพิร์กครับเป็นองค์กรที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจและการเมือง ที่มีความเชี่ยวชาญด้านข้อมูลยุทธศาสตร์ทางธุรกิจ สำหรับการลงทุนในภูมิภาคเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังมีภารกิจในการสำรวจและเผยแพร่รายงานสภาวะความเสี่ยงของประเทศในเอเชีย ซึ่งให้ความสำคัญไปที่ประเด็นทางสังคมและการเมือง อาทิ การคอร์รัปชัน ความเสี่ยงในการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา คุณภาพแรงงาน จุดแข็งและจุดด้อยของระบบในประเทศแถบเอเชียเป็นต้น แหล่งข้อมูลของเพิร์กนะครับ มีประเด็นที่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาตินำมาคำนวณเป็นคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต โดยมีคำถามจำนวน สาม ข้อ แต่ในการคำนวณ ซี พี ไอ เราใช้เพียงข้อที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ โดยทั้งสามข้อเนี่ยก็จะมีดังนี้ครับ คำถามข้อแรกนะครับ คุณจะให้คะแนนปัญหาการคอร์รัปชันในประเทศที่คุณกำลังทำงานอยู่ในระดับใด อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณใน ซี พี ไอ นะครับที่จะใช้เพียงข้อเดียว ส่วนอีกสองข้อที่เหลือนะครับในข้อที่สองคำถามก็คือปัญหาคอร์รัปชันลดลงคงที่หรือเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา และคำถามข้อที่สามครับ การคอร์รัปชันในแง่มุมใดหรือเรื่องใดที่ท่านเห็นว่ามีความสำคัญมากที่สุด มากันอีกหนึ่งแหล่งข้อมูลครับ พี อาร์ เอส พี อาร์ เอส นะครับเป็นการจัดอันดับความเสี่ยงของประเทศต่างๆในสามด้านได้แก่ความเสี่ยงด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจและด้านการเงิน มีการวิเคราะห์ข้อมูลโดยผู้เชี่ยวชาญและมีรายงานผลทุกเดือนครอบคลุมหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศทั่วโลก จัดทำโดยหน่วยงานชื่อ The พี อาร์ เอส Group นะครับซึ่งเป็นองค์กรแสวงหากำไรสำนักงานตั้งอยู่ที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ประเด็นการคอร์รัปชันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ใช้ประเมินความเสี่ยงด้านการเมืองโดยมุ่งประเมินการคอร์รัปชันในระบบการเมืองเป็นหลัก รูปแบบการทุจริตที่จะพบมากที่สุดนะครับคือการเรียกรับสินบนหรือการเรียกรับเงินเพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้าส่งออกการประเมินภาษีรวมถึงระบบอุปถัมภ์ระบบพวกพ้องการให้เงินสนับสนุนพรรคการเมืองแบบลับๆและความสัมพันธ์ใกล้ชิดของนักการเมืองกับนักธุรกิจ ในแหล่งข้อมูลของ พี อาร์ เอส มีประเด็นที่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาตินำมาคำนวณเป็นคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต คือ นี่คือการประเมินการคอร์รัปชันในระบบการเมืองซึ่งรูปแบบของการคอร์รัปชันโดยตรงที่ดำเนินธุรกิจพบบ่อยครั้งคือการเรียกร้องเงินหรือการต้องจ่ายสินบนเพื่อให้ได้มาซึ่งใบอนุญาตการนำเข้าและส่งออก การควบคุมการส่งออกการประเมินภาษีการคุ้มครองจากตำรวจหรือการกู้ยืม การให้ค่าคะแนนเนี่ยจะวัดจากการคอร์รัปชันในรูปแบบของระบบอุปถัมภ์ที่มากเกินไประบบพวกพ้องการฝากเข้าทำงานเงินที่เป็นความลับของพรรคการเมืองรวมไปถึงความสัมพันธ์ของภาคการเมืองและนักธุรกิจที่มีความใกล้ชิดกันอย่างน่าสงสัยนั่นเองครับ แหล่งข้อมูลต่อมาครับ ดับเบิลยู อี เอฟ ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ในกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรโดยจะมุ่งเน้นความร่วมมือระหว่างประเทศของผู้นำภาครัฐและเอกชนทางด้านการเมืองภาคธุรกิจภาคสังคมเพื่อร่วมกันพิจารณาประเด็นการพัฒนาของโลกภูมิภาคและภาคอุตสาหกรรมต่างๆโดยจะจัดการประชุมขึ้นทุกปีที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สภาเศรษฐกิจโลกได้จัดทำรายงานวิจัยที่ชื่อว่ารายงานการวัดอันดับความสามารถในการแข่งขันหรือ จี ซี อาร์ โดยนำเสนอการวัดอันดับความสามารถทางการแข่งขันผ่านตัวชี้วัดที่เรียกว่า จี ซี ไอ ซึ่ง จี ซี ไอ ดำเนินการรวบรวมข้อมูลด้านต่างๆ ผ่านแบบสอบถามความคิดเห็นผู้บริหาร ซึ่งถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อสำรวจความพึงพอใจของนักธุรกิจต่างประเทศ และนักธุรกิจภายในประเทศ ว่าการประกอบธุรกิจในประเทศเหล่านั้นนะครับ มีความสะดวกระดับใด มีปัจจัยใดบ้างที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจ ในแหล่งข้อมูลของ ดับเบิลยู อี เอฟ มีประเด็นที่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาตินำมาคำนวณเป็นคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต มี สอง ข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ในประเทศของคุณเป็นเรื่องปกติเพียงใดที่บริษัทจ่ายเงินพิเศษ โดยไม่ต้องมีเอกสารอ้างอิง หรือจ่ายสินบนที่เชื่อมโยงกับเรื่องต่อไปนี้ เช่น นำเข้าส่งออก สาธารณูปโภค การชำระภาษีประจำปี การทำสัญญาและการออกใบอนุญาต และการได้รับการตัดสินใจที่เอื้อประโยชน์จากกระบวนการยุติธรรม และข้อที่สองนะครับ คำถาม ในประเทศของคุณเป็นเรื่องปกติเพียงใดที่มีการคอร์รัปชันโดยการจ่ายโอนเงินงบประมาณของรัฐไปยังบริษัท บุคคลธรรมดา หรือกลุ่มบุคคล ไปกันอีกแหล่งข้อมูลครับ ดับเบิลยู เจ พี เป็นดัชนีชี้วัดที่ให้เห็นความสำคัญของหลักนิติธรรม มีการคิดคะแนนอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง ครับ โดยมี ดับเบิลยู เจ พี นะครับ เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร ตั้งอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซี และเมืองซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นผู้จัดการประเมิน ทั้งนี้ครับการประเมินดัชนีชี้วัดดังกล่าว ให้ความสำคัญกับหลักการสำคัญ สี่ ประการ ได้แก่ข้อที่ หนึ่ง ครับ รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและถูกตรวจสอบได้ ข้อที่สอง กฎหมายต้องเปิดเผย มีความชัดเจนมั่นคง ปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ข้อที่สาม กระบวนการทางกฎหมาย มีความเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพ และข้อที่สี่ การตัดสินคดีต้องมีความเป็นธรรม มีจริยธรรม มีความเป็นกลาง ซึ่งจากหลักการดังกล่าว ได้มีการพัฒนาเป็นหลักเกณฑ์ย่อย อาทิการทุจริตคอร์รัปชัน สิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน การบังคับใช้กฎหมายนั่นเองครับ มากันถึงแหล่งข้อมูลสุดท้ายแล้วนะครับ สถาบันวีเดม เป็นสถาบันที่เกิดจากเจ้าภาพร่วมระหว่างภาควิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกูเทนเบิร์ก ประเทศสวีเดน และสถาบันเคลล็อก มหาวิทยาลัยนอตเทอร์ดาม ประเทศสหรัฐอเมริกา อาศัยความร่วมมือของนักวิชาการมากกว่า ห้าสิบ คนจากทั่วโลก มีผู้จัดโครงการแบ่งความรับผิดชอบแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ประกอบด้วยผู้จัดการประจำภูมิภาคมากกว่า สามสิบ คน ผู้ประสานงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ ผู้ช่วยนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญ หกพันห้าร้อย คน วีเดมจึงเป็นหนึ่งในโครงการจัดเก็บและวิจัยข้อมูลด้านรัฐศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุด มีฐานข้อมูลมากกว่า สิบหก ล้านหน่วย ซึ่งการจัดเก็บนี้นะครับ จัดเก็บมาตั้งแต่ปี พอศ. สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสาม โดยจะมีการปรับปรุงข้อมูลเป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งจะมีชุดข้อมูลเนี่ยครอบคลุมทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ ในแหล่งข้อมูล วี เดม มีประเด็นที่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาตินำมาคำนวณเป็นคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต ตามคำถามที่ว่าการทุจริตทางการเมืองเป็นที่แพร่หลายมากน้อยเพียงใด โดยดัชนีแสดงความแพร่หลายของการทุจริตนี้ถูกคำนวณจากค่าเฉลี่ยของดัชนีสี่ด้าน คือด้านแรกนะครับ ดัชนีการคอร์รัปชันในภาครัฐ โดยใช้คำถามว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีพฤติกรรมเรียกรับสินบน หรือสิ่งของอื่นใดในระดับใด และเจ้าหน้าที่รัฐมีพฤติกรรมขโมยเบียดบัง หรือยักยอกงบประมาณ หรือทรัพยากรภาครัฐ เพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือเพื่อคนในครอบครัวของตนเองบ่อยเพียงใด คำถามข้อที่สองครับ ดัชนีการคอร์รัปชันของผู้บริหารระดับสูง โดยใช้คำถามว่าผู้บริหารระดับสูง หรือตัวแทนมีพฤติกรรมเรียกรับสินบน หรือสิ่งของอื่นใดเป็นประจำหรือไม่ และผู้บริหารระดับสูง หรือตัวแทนเหล่านั้นมีพฤติกรรมขโมย เบียดบังหรือยักยอกงบประมาณ หรือทรัพยากรภาครัฐ ข้อที่สามครับ คำถามก็คือดัชนีการคอร์รัปชันของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ โดยใช้คำถามว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อเรียกรับผลประโยชน์ในประเด็นเหล่านี้ในระดับใด และคำถามข้อที่สี่ข้อสุดท้ายครับ ดัชนีการคอร์รัปชันของฝ่ายตุลาการ โดยใช้คำถามที่ว่าประชาชนหรือภาคธุรกิจมีการจ่ายเงินพิเศษที่ไม่มีเอกสารการจ่ายเงินนะครับ หรือสินบนเพื่อเป็นการเร่งหรือชะลอกระบวนการของฝ่ายตุลาการในระดับใด ครับ และนี่ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลนะครับที่จะวัดดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ ซี พี ไอ นั่นเองนะครับ ที่จะสะท้อนภาพลักษณ์การทุจริตของประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งจัดทำโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติหรือ ที ไอ นะครับ และประเทศไทยก็จะถูกประเมินในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของข่าวภูมิภาคกันบ้างนะครับ ปปช.ลพบุรีเฝ้าระวังการใช้งบกลาง ซ่อมสร้างถนนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชัยบาดาล สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรี โดยกลุ่มงานป้องกันการทุจริต ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่ จัดกิจกรรมลงพื้นที่สังเกตการณ์ และรวบรวมข้อมูลปัญหาการทุจริตในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีครั้งที่สาม ในประเด็นการเฝ้าระวังการทุจริต โครงการตามคำขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพื่อก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนของกระทรวงมหาดไทย ที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวนหนึ่งโครงการงบประมาณ เจ็ดล้านแปดแสน บาท พบรอยแตกร้าวของผิวถนนหลายแห่ง จึงได้แจ้งให้หน่วยงานดำเนินการแจ้งผู้รับจ้างเข้ามาแก้ไขซ่อมแซมโดยเร็วครับ ข่าวต่อไปครับ ปปช.ขอนแก่นลงพื้นที่พบเทศบาลตำบลสะอาด ขับเคลื่อนแนวทางการป้องกันการทุจริต นายกุลภาคเดียวผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่เทศบาลตำบลสะอาด อำเภอพอง จังหวัดขอนแก่น เพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของปีที่ผ่านมา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อบูรณาการร่วมกันในการทำงาน และยังได้มีการลงพื้นที่เพื่อสังเกตการโครงการก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการทุจริต ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันการทุจริตในหน่วยงานภาครัฐ และแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดขอนแก่นให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ พร้อมยกระดับค่าคะแนน ไอ ที เอ ของหน่วยงานภาครัฐ และขับเคลื่อนแนวทางการป้องกันการทุจริตต่อไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการภารกิจพิชิตโกง ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาตั้งแต่ต้นรายการ วันนี้ผมศศิวัฒน์ รัตนพันธ์ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการภารกิจพิชิตโกง ผลิตรายการโดยสำนักงานปปช.ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานสวัสดี